เป็นไงคะ หืม เป็นไงคะ อยู่กับพ่อก่อนนะแม่ไม่สบายให้แม่นอนครับ โอเคนะ อยู่กับพ่อนะ เออเดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่น เอออยู่กับพ่อ เออกินนมอิ่มแล้วนี่ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม อืม ให้แม่นอนก่อนนะแม่ไม่สบายไม่กินยาให้แม่นอนก่อนนะ อืมเดี๋ยวพ่อเขาปอดให้ เออ <laughs> เป็นไงตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตีห้า ใช่ไหม ตื่นมาทำอะไร ตื่นมาหุงข้าวเหรอ ฮะหนูตื่นมาหุงข้าวเหรอ ไม่ให้พ่อนอนเลยเหรอ พ่อจะนอนสามชั่วโมงเองนะ ใช่ไหม ฮะ พ่อจะนอนสามชั่วโมงนะ ใช่ไหมคะ หืม ใช่ไหมคะ เนี่ยพ่อตาบวมอยู่เลย มาตื่นเช้าไง คือพ่อนอนดึกพ่อตื่นเช้าเลย อืมแม่กินยาแล้วแม่นอนแล้วแม่ยังไม่ตื่น โอเคนะ อยู่กับพ่อนะ เออ เออ โอเคนะ ทำไม หนูก็นั่งเล่นไปก่อนเลย เดี๋ยวพ่อทำงานเดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อทำงาน โอเคปะ โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคสิ ตกลง ตกลงกันตกลงกัน ตกลงตกลงโอเคค่ะโอเคค่ะ ไม่ดื้อนะพ่อทำงานก่อน <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ มันไม่ดื้อค่ะเรานั่งคนเดียวก็ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออเดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จพ่อพาไปเดินเล่น โอเคไหม มันจะไปปั่นจักรยาน จักรยานพ่อยังแบนแล้ว ยังไม่ได้ซ่อมเลยลูก เออเดี๋ยวพ่อซ่อมจักรยานแล้วพ่อพาหนูไปเดินเล่น หืม โอเคไหม โอ้ โอ้ทำไม ทำไม อืม ก็หนูกินนมอิ่มแล้วนี่ พ่อให้นมหนูอิ่มแล้วหนูก็นั่งเล่นไปก่อน พ่อทำงานก่อนโอเคไหม เข้าใจป่ะหนูอื้อแล้วว่าเช็ดตูดให้แล้ว เอา อืม โอ้ โอ้ โอเคนะ โอเคไหม หนูอยากไปไหนหรอก หืม ไปสวนลุม สวนหลวง สวนเบญ ฮะอยากไปไหน หนูอยากไปไหนคะ หนูจะไปว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำไหมคะ ไปว่ายน้ำไหม ว่ายน้ำบุ๋ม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 เนี่ย เอาหรือเปล่า เอาไหมคะ หืม อยากไปไหมอยากไปไหมอยากไปไหม ฮะไม่อยากไปไหม ฮะ หนูอยากไปเหรอ ไม่อยากไปเหรอ ฮะตื่นเต้นมากเลย นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน เออ เออ ไม่ ฮะตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย ฮะ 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 เป็นไงคะ หืม เป็นไงคะ อยู่กับพ่อก่อนนะแม่ไม่สบายแม่นอนก่อน โอเคนะ อยู่กับพ่อนะ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่น เฮ้ยอยู่กับพ่อ เฮ้ยกินนมอิ่มแล้วนี่ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม อืม ให้แม่นอนก่อนนะแม่ไม่สบายไม่กินยาให้แม่นอนก่อน อืมเดี๋ยวพ่อเขาปอดให้ เออ <laughs> เป็นไงตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตีห้า ใช่ไหม ตื่นมาทำอะไร ตื่นมาหุงข้าวเหรอ ฮะหนูตื่นมาหุงข้าวเหรอ ไม่ให้พ่อนอนเลยเหรอ พ่อจะนอนสามชั่วโมงเองนะ ใช่ไหม